สวัสดีครับป.6 ครับวันนี้ครูมาทบทวนนะครับคลิปก่อนหน้านี้นะครับด้วยการเล่นขลุ่ยเปิดนิ้วก้อยขึ้นมา1นิ้วนะครับใช้เสียงตัวดีและครูมาทบทวนให้พวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อใครยังไม่มั่นใจแล้วก็ใครยังเล่นแบบผิดอยู่ก็แก้ไขนะครับเพราะหลังจากนี้ครูก็ จะเริ่มนะครับมีระดับเสียงมาเกี่ยวข้องแล้วก็คือจะมีบันไดเสียงเข้ามาเกี่ยวข้องจะมีโน้ตตัวโดเรมีฟาซอนเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วโน้ตจังหวะครูจะ หยุดแค่สัปดาห์นี้นะครับเพราะนั้นสัปดาห์นี้ เราจะทบทวนกันครับ อีกครั้งนะครับดูข้อที่1ครับเปิดโน้ตเปิดนิ้วก้อยไว้เปิดเป็นตัวเรหรือตัวดีครับฟังจังหวะฟังเสียงนะครับ นี่คือข้อที่1ต่อไปข้อที่2ครับ นี่คือข้อที่2ต่อไปเป็นข้อที่3ครับเด็กครับทบทวนดูได้นะครับ นะครับนี่คือ3ข้อนะครับ3ข้อด้วยขลุ่ยรีคอร์เดอร์นะครับเด็กๆครับทบทวนเล่นให้คล่องเป่าเสียงให้นิ่งนะครับเป่าเสียงให้นิ่งพยายามควบคุมลมให้ดีนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นประโยชน์ต่อตัวเราหมดเลยนะครับสัปดาห์นี้ครูมาทวนให้แค่นี้ครับสัปดาห์หน้าครูจะเริ่มเข้าสู่บันไดเสียงแล้วก็ระดับของเสียงแล้วนะครับวันนี้เราจบเรื่องจังหวะไว้แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมีถ้าเรื่องจังหวะมีเพิ่มขึ้นครูก็จะไปสอนใน เรื่องของที่มีเสียงเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วด้วยเอาละครับวันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ